ขอกล่าวนมัสการ หลวงพี่พระครูสมุพิชิตทิตวิโรที่เคารพอย่างสูง ขอแสดงความเคารพต่อ ท่านพระครูปลัดสุวัฒนะรัตนคุณเจ้าวาดวัดท่าสุง และก็ ขอแสดงความเคารพต่อเพื่อนพระภิกษุวัดท่าสุงทุกรูป เจริญพรญาติโยมพุทธบริษัท และนักเรียนโรงเรียนพระสุธรรมยานเถระวิทยา กับผมอาตมารู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีไปอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นพิธีอันงดงาม ซึ่งจัดขึ้นโดยท่านพระครูปลัดสุวัฒนะรัตนคุณ เจ้าวาด พร้อมด้วยคุณเยาวลักษณ์มิศรัทธา การจัดงานครั้งนี้ ถึงแม้ว่าไม่ยิ่งใหญ่ในเรื่องของบุคคลที่มาคือไม่มาก แต่ว่ายิ่งใหญ่ในเรื่องของกำลังใจนะ ผู้จัดไม่รู้ว่าจะทราบหรือว่ากำลังใจที่ กระผมอาตมากล่าวถึงนี้มันยิ่งใหญ่อย่างไร ก็คือว่า งานที่จัดขึ้นในครั้งนี้ ถ้าวิเคราะห์โดยธรรมแล้วประกอบด้วยธรรมข้อแรกคือเมตตาคือความรัก กรุณาคือความสงสารสงเคราะห์เกื้อกูล แล้วก็ประการที่สามคือความเสียสละ แล้วก็ ประการสุดท้ายที่มีความสำคัญอย่างยิ่งก็คือว่า คุณธรรมข้อนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากไม่มีเมตตากรุณาและความเสียสละ นั่นก็คือความกตัญญูรู้คุณนะ ซึ่งความกตัญญูเนี่ยพระองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็น คุณธรรมของคนดี เพราะฉะนั้นถือว่า ท่านเจ้าวาด คุณเยาวลักษณ์ มีความปรารถนาดีกับ ผมกับหลวงพี่เป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าการจัดงานใน ลักษณะแบบนี้ ถ้าตามปกติโดยส่วนตัวแล้วก็ไม่ค่อยเห็นความสำคัญเท่าไหร่นะ แต่ว่าท่านเจ้าวาดท่านเจ้าวาดและคุณเยาวลักษณ์เห็นว่ามีความสำคัญ เพราะว่าการ ล่วงเลยของชีวิตไปแต่ละปีแต่ละปีนั้น ถ้าวิเคราะห์โดยแล้วมันเป็นไปด้วยความยากลำบาก มันไม่สบายนะ ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่ากิจภาระการงานที่มีอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว และกิจการงานอย่างอื่นที่ให้การสงเคราะห์ผู้คนนะ ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่า เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พึงต้องทำอย่างนั้น ก็ดูตัวอย่างพระเดชพระคุณข้อของเราก็แล้วกันนะ ไม่ต้องดูอื่นไกล พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านจบกิจเมื่อปี 2506 แล้วจากนั้นเป็นต้นมาพระเดชพระคุณหลวงพ่อไม่เคยหยุดในการสงเคราะห์ผู้คนเลยนะ ทำงานสงเคราะห์เกื้อกูลผู้คนโดยตลอด ซึ่งสมกับปัจฉิมโอวาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่า จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์คนอื่น ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด เมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน ยังประโยชน์ตนครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้ว จบกิจแล้ว ก็เมตตาสงเคราะห์กับผู้อื่น ซึ่งผู้อื่นในที่นี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านย้ำเฉพาะลูกศิษย์ลูกหลานของท่าน ที่เคยสงเคราะห์เกื้อกูลกันมา หรือบำเพ็ญบารมีกันมายาวนาน สิ้นเวลาถึง16อสงไขยกับแสนกัปแล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อสงเคราะห์เป็นพิเศษ ถึงขนาดอธิษฐานขอพรจากเบื้องบนว่า ถ้าหากไม่ใช่ลูกหลานบริวารก็อย่าขอให้มาถึงวัดท่าซุงเลย เพราะว่าสงเคราะห์บุคคลอื่นแล้วมันลำบากพูดกันไม่รู้เรื่องนะ นี่หลวงพ่อมีน้ำใจอย่างนี้ แล้วก็ทนทุกข์ทนเหนื่อยยากกับลูกศิษย์ลูกหลานมาโดยตลอด กี่ปีก็บวกลบกันแล้วกันนะ นี่คือปฏิปทาของพระสงฆ์สาวกองค์หนึ่ง ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งประดับเป็นตัวอย่างแก่กับผม แล้วแก่เพื่อนพระภิกษุวัดท่าซุงตลอดมา เพราะฉะนั้น เมื่อท่านทำอย่างนี้แล้วเราก็จะนิ่งเฉยดูได้ก็ย่อมไม่ได้ เราเป็นพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าก็จำเป็นต้อง ปฏิบัติภารกิจเช่นเดียวกับท่านเหมือนกัน ถึงแม้ว่าทำไม่ได้มากอย่างท่านแต่ ไม่ทำไม่ได้ต้องทำนะ เพราะฉะนั้นที่ ท่านเจ้าอาวาสก็ดีคุณเจ้ารักก็ดี แสดงน้ำใจอย่างนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมาก แล้วก็ปลื้มใจด้วย แต่พิธีสำคัญไม่ใช่พิธีที่ ทำกันแบบทั่วๆไป หลังจากพิธีสะเดาะเคราะห์ให้ด้วย พิธีสะเดาะเคราะห์นี่คือการต่ออายุนี่แหละ ต่ออายุให้มีอายุยืนนานมีสุขภาพแข็งแรงมีแต่ความสุขความสบายนั่นแหละนะ ตามปกติการถ้าหากทั่วๆไปฆราวาสให้ของขวัญกันก็ชื่นใจแล้ว แต่นี่ให้การสะเดาะเคราะห์ การสะเดาะเคราะห์ก็มีสวดพุทธมนต์ก่อนแล้วก็ สวดบทสะเดาะเคราะห์ ซึ่งพุทธมนต์แต่ละบทที่นำมานั้นเป็นบทสำคัญด้วยนะสำคัญอย่างมาก อย่างเช่นธรรมจักรกับปรสูตรเนี่ย เป็นปฐมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งแสดงกับท่านปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า ท่านก็เอามาสวดให้กับผม ซึ่งคำสวดนั้นถ้าแปลแล้ว มีความหมายลึกซึ้งมาก ขนาดลึกซึ้งจนท่านอัญญาโกณฑัญญะฟังจบแรกก็ได้บรรลุพระโสดาบันแล้ว นั้นเป็นบทสวดมนต์และเป็นธรรมะแทรกอยู่ซึ่งมีความละเอียดลึกซึ้งมาก หลายคนอาจจะไม่เข้าใจบทนี้ก็ขอนำมาขยายให้เข้าใจโดยย่อว่า คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเคยฟังเคยดูทีวีชุด พุทธเจ้าเป็นพระเจ้าศาสดาโลกเนี่ย ก็จะพูดกันแบบธรรมดาคำว่า คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสอนแบบธรรมชาติและก็จากประสบการณ์ ซึ่งวิเคราะห์ดูแล้วก็เป็นจริงๆซึ่งเขา ถอดออกมาแล้วเป็นจริงตามนั้น ก็คือว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมัยก่อน ที่จะบวชนั้นก็อยู่ในรั้วในวังเป็นมหากษัตริย์ มีทรัพย์สมบัติมากมี ราชวังถึง3หลัง หลังละฤดู พระเหสีก็มีสวยงามด้วย และพระราชรถก็มีในวันที่จะออก ผนวชนั่นแหละ แต่พระองค์ท่านก็ตัดสินใจไม่สนใจต่อทรัพย์สมบัติและ ตำแหน่งยศใดทั้งสิ้นแม้กระทั่งพระเหสีและพระราชโอรส ทั้งนี้ก็เห็นว่าที่ผ่านมา ท่านเห็นการ ตกอยู่ในความสุขจากกามคุณทั้งห้าเนี่ยมันน้อยเหลือเกินหรือแทบจะไม่มีเลยนะ นอกจากน้อยแล้วจะนำออกมาความทุกข์มาในภายหลังอีกด้วย ดังนั้นท่านเห็นว่าความสุขจากกามคุณทั้งห้านี้ ไม่น่าสนใจ นั้นจึงมาสอนเมื่อมาสอนกับท่านปัญจวัคคีย์เนี่ยท่านเริ่มข้อนี้เลยว่ากามสุขาริกานุโยคอย่าให้สนใจความสุขต่อกามคุณทั้งห้าเลย และจากประสบการณ์ของพระองค์อีกนั่นแหละ ซึ่งไม่สนใจในกามคุณทั้งห้าแล้วออกบวชแล้วก็แสวงหาความรู้ ความรู้ที่รู้ต่อไปก็คือรู้เรื่องของอรูปฌานทั้งสี่อย่าง รู้แล้วก็ยังไม่พอใจในอรูปฌานนั้นอีก เรียกว่าสมาบัติ8นั่นแหละ ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าพระองค์ทรงรู้ว่าเมื่อสุขจากการทำอรูปฌานแล้ว ก็สุขอยู่เฉพาะตอนทำเท่านั้น เมื่อเสื่อมจากฌานแล้วมันก็ทุกข์อีก นั้นเส้นทางนี้ไม่ใช่เส้นทางแห่งความพ้นทุกข์ พระองค์รู้ก่อนเป็นพระพุทธเจ้าอีก แต่ว่าผู้ปฏิบัติ ใน ครั้งนั้นส่วนใหญ่ติดในรูปฌาน หลงในความสุขอรูปฌาน ก็ถือว่ารูปฌานที่ทำถึงขั้นเนวสัญญาเนี่ย สูงสุดและ สุขที่สุดและ ที่ทำมา แต่พระพุทธเจ้า บอกว่ายังไม่สุขที่แท้จริง แล้วก็บอกว่าทางสายนี้ก็ไม่ควร ข้องเกี่ยวหรือสนใจอีกนะ แล้วจึงมาบำเพ็ญทุกขกริยา ทรมานพระร่างกายด้วยการอดอาหารการลมหายใจ ลิ้นดุนเพดานกัดฟันนั่งในนอนที่แหลมคม ก็ทำอย่างเงี้ย เป็นเวลา6 ปีนะ ถ้าเป็นคนอย่างเรานี่มันทนไม่ได้หรอกตายแน่นะ แต่ด้วยพระบารมีของท่านที่บำเพ็ญบารมีมาช้านาน จึงสามารถทำได้ ทำซึ่งยิ่งกว่านักพจน์สมัยนั้นที่เขาทำกันอีก แต่ก็ไม่สำเร็จมรรคผล ก็ด้วยปัญญาบารมีพระองค์ท่านอีกแล้วก็รู้ว่าทางเส้นนี้ไม่ใช่ทางมรรคผลหรอก ทำไปก็ตายเปล่าแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย ท่านจึงเลิกทางการทรมานกาย แล้วก็บอก ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าว่าทางสายนี้ก็ไม่ควรทำเหมือนกัน ซึ่งทั้งห้าท่านในเมื่อก่อนก็ทำทางสายนี้เหมือนกัน ก็ทำสายนี้มามากจะมั่นใจว่าจะเป็นทางแห่งการเผาบาปได้แน่นอน พอพระพุทธเจ้ามาเสวยพระกยาหารจึงสิ้นศรัทธา แล้วก็หนีไปนะ พระองค์ท่านก็บอกว่าทางสายนี้ก็ไม่ควรข้องเกี่ยวด้วยไม่ควรปฏิบัติด้วย แต่พระองค์ท่านก็มาแสวงหาความรู้ด้วยพระองค์เอง คือทางสายกลาง ทางสายกลางถ้าพูด ทั่วๆไปก็อาจจะเข้าใจยากเลยนะ ก็คือให้เขาไม่คล้องแวะในเรื่องกามสุขานิโยคนี่แหละ แล้วก็ไม่คล้องแวะกับ อัตตกิลมถานุโยคนี่แหละเรียกว่าทางสายกลางแล้ว แต่ในทางปฏิบัติ ในทางปฏิบัติเพื่อมรรคผลก็มีทางสายกลางอีกแบบหนึ่งว่า หนึ่งอย่าอยากได้มรรคได้ผล สองแต่ระหว่างที่ปฏิบัติก็อย่าทรมานกายเกินไป ต่างๆเวลาเท่านั้นเท่านี้ปวดก็ลุกไม่ได้เมื่อยก็ลุกไม่ได้แต่ทำเวลาไม่ครบไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันหลักการปฏิบัตินะ แล้วทางสายกลางถ้าปฏิบัติแล้วจะมี ความแยบยลอีกเยอะรายละเอียดอีกเยอะนะ เรียกว่าทางสายกลางเป็นทางแห่งความบรรลุมรรคผล จะเปรียบเทียบเหมือนสวะที่ลอยไปในกระแสน้ำนะ แต่อยู่กลางแม่น้ำอยู่ลอยไปก็ลอยมาและไม่เคยเข้าคลองได้หรอก บางกองสวะขนาดลอยติดฝั่งแล้วนะยังไหลเข้าคลองไม่ได้อีก กระแสน้ำพัดพาไปทางอื่นซะอีก น้อยนักที่จะมีสวะไหลเข้าคลองนะ ไหลเข้าคลองแล้วก็ตามความคิดทั่วไปเราคิดว่าถึงปลายคลองแน่นอน แต่ก็อีกแหละ ถ้าติดฝั่งซ้ายติดฝั่งขวาก็ไม่ถึงอีก นี่คือทางสายกลางคือไม่ติดทั้งสองฝั่งทางซ้ายและขวานะ ดังนั้นการปฏิบัติขอฝากเพื่อพระภิกษุและญาติโยมทุกคนด้วยให้สังเกตทางสายกลางนะ ของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ เรื่องการกินก็เหมือนกันกินมากก็อิ่มกินน้อยก็หิว แล้วกินแต่ทางสายกลางกินยังไงที่มันไม่อิ่มหรือไม่หิวเนี่ยก็ต้องพิจารณาด้วยนะ นั่นคือทางสายกลางที่สอนท่านปัญจวัคคีย์คือศีลทั้งห้าแล้วท่านอัญญาโกณฑัญญะก็ได้บรรลุ พระโสดาบันเป็นองค์แรก เป็นสงฆ์องค์แรกในโลกแล้วกันต่อมาก็เทศเรื่องอัตต ลักขณสูตร นี่สอนละเอียดแหละสอนลึกแหละ เรื่องความไม่ใช่ตัวตน อะไรต่างๆที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นบุคคลเป็นสัตว์ก็ตามต้นไม้ก็ตาม พิจารณาโดยละเอียดแล้วเนี่ยไม่ใช่ตัวตนทั้งสิ้น ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขา ซึ่งทำอันนี้ถ้ารู้แล้วก็เป็นพระอรหันต์นั่นแหละ แล้วเทศกันนี้จบปัญจวัคคีย์สี่ห้าก็เป็นพระอรหันต์ทั้งห้าองค์ ด้วย ธรรม ด้วยเทศเรื่องนี้แหละ ถ้าว่าหากว่าในเรื่องของไตรสนญาณ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสอนเรื่องทุกข์ก็ดีเรื่องความไม่เที่ยงก็ดีเรื่องอนัตตาก็ดี ตรงอนัตตาเนี่ยแหละคือสอนเรื่องความไม่ใช่ตัวตนนะ ซึ่ง เป็นสิ่งที่ยากมากที่จะเข้าถึงได้ แต่ก็โชคดีนะที่วิชามโนมยิทธิที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้รับคำแนะนำจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาให้สั่งสอนตั้งแต่ปี 2021 เนี่ย ฝึกมาด้วยตัวเองแล้วจึงมีความเข้าใจว่า เราสามารถให้เข้าถึงซึ่งความไม่มีตัวตนได้ด้วย ถ้าสายสุรโกนี่ก็ทำถึงฌานสี่เขาก็ จะมีความรู้สึกบ้างแล้ว ถึงฌานสี่ปุ๊บตัวมันจะหายเจ้าขนาด แต่ว่าหายตัวไม่เห็นตัวแหละมันก็รู้สึกมันมีตัวอยู่มีเราอยู่นั่นแหละมันไม่ละลายไปหรอก แต่ฝึกมโนมยิทธิ แนวเต็มกำลัง แล้วไปถึงนิพพานได้เนี่ย เป็นนิพพานที่ต้องเพียวจริงๆนะ จึงจะสามารถเคลียร์เรื่องความไม่มีตัวตนได้ชั่วขณะ นี่คือวิชามโนมยิทธิ ถ้าฝึกกันอย่างจริงจังแล้วเนี่ยสามารถเข้าถึง คุณธรรมขั้นนี้ได้ซึ่งเรียกว่าอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนนะ นั่นจึงถือว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระเดชคุณหลวงพ่อนำมาเนี่ยเป็นวิชาที่ง่ายที่สุดแล้วเนี่ย สามารถให้เข้าถึงธรรมะขั้นสูงสุดได้นะ ถึงแม้ชั่วขณะแต่มันก็มีผลต่อไป เติมบ่อยๆเพิ่มบ่อยๆสักวันหนึ่งเถอะกิเลสทั้งหลายต้องเจือจางออกไปจากใจได้แน่ แต่พูดไปก็เหนือพูดลอยๆก็มีหลักฐานด้วยนะ เมื่อปี 2027 มีพระสงฆ์จากเชียงรายมาฝึกกับผมกับหลวงพ่อนี่แหละที่วิหาร100 เมตร พอฝึกกลับไปแล้วไปทำเองต่อ ทำมนิพพานบ่อยมากจนรู้สึกว่าไม่อยากลงมาเลย ลงมาก็ทุกข์ลงมาก็เบื่อก็ปวดก็เมื่อย วันดีคืนดีวันเบื่อสูงสุดจนไม่อยากลงเลยนะตายก็ยอมนะไม่ลงนะ ปรากฏว่าเป็นพระอรหันต์พร้อมกันหมดในวันเดียวกัน นี่คือวิชามโนมยิทธิที่ทำให้ได้มรรคผลจริงๆนะ แล้วพอท่านบรรลุมรรคผลแล้วท่านก็มากราบขอบคุณหลวงพ่อที่บ้านสายลมก็สัมภาษณ์กันนะก็จึงรู้เรื่องของการบรรลุมรรคผล นี่แหละ ฉะนั้นจึงถือว่าเรานี่โชคดีมากที่ ได้เสียสละติดตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อมายาวนานถึง16อสงไขยกแสนกัป แล้วก็ท่านก็มอบวิชานี้มาให้กับเราด้วยนะ แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่ควรภูมิใจว่าพอฝึกมโนมยิทธิกันได้ไม่กี่คนเมื่อปี21เนี่ย ท่านปู่ท่านย่า ตัดสินใจไปนิพพานแล้ว ท่านมั่นใจวิชาในช่วยลูกหลานไปนิพพานได้แน่นอนท่านไปตัดสินใจไปนิพพานเลย ซึ่งตอนแรกก็ยังห่วง ของลูกหลานอยู่กลัวไม่ถึง ก็ทำบุญไปก่อน อย่างมากสุดก็ไปสร้างวิหารทานนี่แหละจะช่วยให้ไปอยู่ดาวดึงส์ก่อนแล้วก็มาเกิดในสมัยศรีอานไปต่อ แต่ฝึกวิชานี้แล้วทำให้ท่านปู่ท่านย่าตัดสินใจไปนิพพาน แต่ยังไม่ได้ไปนะตัดสินใจไปเท่านั้นเองยังมีหน้าที่ทำอยู่ เวลาเราขึ้นไปจึงได้พบท่านอยู่เสมอ และปัจจุบันนี้ก็ เป็นนิมิตหมายอันดีนะคุณอนุพงศ์ ไม่รู้ ความรู้สึกยังไงหรือจะวาระจะถึงไม่รู้เนี่ยมีความศรัทธาต่อท่านปู่ท่านย่ามากนะ อุตส่าห์สร้างท่านปู่ท่านย่ามานะครับ แทบจะว่าจะเนถ้าจำลองมาจากข้างบนเลยแหละ เห็นปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยโอ้โห เหมือนข้างบนมากเลยนะ งดงามมาก มีญาติโยมไปถ่ายรูปคู่ท่านปู่ท่านย่า สวยท่านไม่ท่านสักคน ท่านย่าสวยสุดเนี่ย นี่คือนิมิตหนึ่งที่บอกให้ทราบว่า เรานี้โชคดี ที่ได้เกิดมา พบพระเดชพระคุณหลวงพ่อและทำให้เรารู้จักพระนิพพานนะ ด้วยการฝึกมโนมยิทธิ นั้นจึงขอให้สนใจวิชานี้ให้มากๆนะ เพราะเป็นที่พึ่งแก่เราได้จริงๆนะ และพระเดชพระคุณหลวงพ่อยังบอกต่อไปอีกว่าถ้าฝึกมโนมยิทธิได้ แต่กิเลสให้เป็นพระโสดาบันได้ถ้าตายเมื่อไหร่ท่านจะมารับ ดูสิความรักของหลวงพ่อของเรา เพราะนั้นจึงถือว่า ยังไงยังไง ลูกสาว300,000ลูกชาย 3,000 เศษเนี่ยท่านเอาไปหมดแน่ๆ ขอให้ทำตัวทำใจให้ได้แค่พระโสดาบันแล้วฝึกมโนมยิทธิให้ได้ ท่านจะมาช่วยเราตอนที่จะสิ้นชีวิตนะ และประการต่อมาในงานนี้ ในระหว่างที่สวดนั้นก็มีสิ่งหนึ่งที่มันแปลกนะที่พอตอนลืมตามันก็เห็นนู่นเห็นนี่อยู่นะ เห็นเทียนเห็น แก้วมณีรัตนะ ซึ่ง ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆแล้วท่านเจ้าวาดมาเข้าวัดพิธีด้วย ก็รู้สึก อารมณ์แปลกๆนะอยู่ใกล้ๆมณีรัตนะเนี่ยมันใจยังสั่นได้เลยอ่ะ อนุภาพของแก้วมณีรัตนะ นั้นทิ้งผมน้ำมนต์ให้ในงานนี้ก็เห็นอนุภาพของแก้วอย่างไรว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆ จึงขอตอบแทนความดีญาติโยมด้วยเอาน้ำมนต์มาให้1คะแนนก่อน เดี๋ยวมีขนมอีก1คะแนน ตอบแทนพระคุณ ที่มามุทิตาในวันนี้นะเนี่ย จริงๆนะ แปลกมากเลยเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกก็เห็นก็เห็นอย่างนั้นนะแต่พอใกล้เมื่อก่อนมันอยู่ไม่ใกล้นี่ เดี๋ยวนี้ใกล้มากเลยโหต่อหน้าต่อตาเลยนะ งั้นถึงบอกว่าวัตถุมงคลที่ปลุกเสกที่วัดท่าซุงนี้ศักดิ์สิทธิ์ก็เพราะอานุภาพของแก้วมณีรัตนะนี่แหละนะ และประการต่อมาในระหว่างอยู่ท่ามกลางสงฆ์นั้น มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าที่เคยทำงานมาด้วยความยุ่งทั้งกายทั้งใจทั้งหัวสมองเนี่ยโอ้โหไม่เคยหยุดเลยนะ มันยุ่งไปหมด น้อยนักที่จะมี การหยุดภารกิจทั้งปวงในท่ามกลางสงฆ์ หายากนะ ในบรรยากาศอย่างนี้ก็ทำให้คิดว่าการ ที่ คำ บางสกุลที่ลงท้ายได้ว่าเตสังวูปสโมสุโข การเข้าไปสงบกายนะมีความสุขจริงๆนะ สงบกายคือกายยังมีอยู่ก็ตามแต่สงบกายชั่วครู่ชั่วขณะโดยไม่ต้องทำงานไม่ต้องอะไรงั้นนะ ฟังอย่างเดียว ฟังสวดอย่างเดียว แค่นี้คือถือสงบแล้วก็มีความสุขให้เห็นนะว่าการสงบกายคือไม่ต้องมีภารกิจการงานใดๆนะมีความสุขจริงๆทำไม ภารกิจเลยของด้าน ธรรมะคือการตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารเป็นพระอรหันต์นั่นแหละเรียกว่าจบกิจ ถ้าถึงจบกิจนั่นแหละคือไม่มีงานแล้วต้องทำแล้วเนี่ย งานทางธรรมไม่ต้องทำแล้วเนี่ยจุดสูงสุดแล้วก็เรียกจบกิจก็สบายแล้ว งั้นจึงเห็นคล้องต้องกันเลยว่าการจบกิจมีความหมายมีความสำคัญมีคุณค่า เหมือนเราอยู่ท่ามกลางสงฆ์แล้วมีความสงบกายแล้วก็กิจการงานใดก็ไม่ต้องคิดถึงคิดก็ทำไม่ได้ ต้องทำต้องฟังอย่างเดียว นั่นนี่คือธรรมะที่ได้จากการที่ได้ร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ในวันนี้ และประการต่อไปอีกอย่างหนึ่งมันก็แปลกเหมือนกันนะ ตอนลืมตาอยู่ก็เห็นโน่นเห็นนี่นะ แต่พอมันจะง่วงหรือเปล่าหรือมันก็หลับตาแป๊บนึง นั้นใหม่ๆก็ไม่มีอะไรก็มืดๆไปนะ แต่พอหลับหลายๆครั้งเนี่ยมันเกิดปัญญาขึ้นมานิดหนึ่งว่า ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมันเพราะตานะเนี่ย ที่เห็นทั้งหลายเพราะตาเนี่ย ถ้าปิดตาไม่ลืมตามันก็ไม่เห็นอะไรมันก็ไม่มีอะไรกระทั่งตัวเองยังไม่เห็นเลย มันก็สอดคล้องหน่อยๆแล้ว การที่มีตัวตนมันมีจริงๆได้อันเนี้ย แค่หลับตาแป๊บหนึ่งตัวตนก็ไม่มีแล้วหายแล้ว มันก็สมจริงที่ว่านิพพานนั้นคือดับนิพพะแปลว่าดับ ดับอะไรดับขันธ์ห้า ดับขันธ์ห้าก็ดับรูปตายเวทนาสัญญาสังขารดับ เมื่อรูปดับ ขันธ์ห้านามธรรมนี่ก็ดับหมดมันดับหมดปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรแล้ว คำว่าตัวตนก็ไม่มีแล้ว แต่ก็นั่นอีกแหละด้วยอุปทานที่มันเสี่ยมสอนมานานแสนนานมันก็ยึดติดอีกว่าจิตคือเราทิศนากายคือเราอีก เชื้อไม่หมดนะ กายหมดแล้วไม่มีเหลือแล้วยังมีเหลือเราข้างในอีก นั้นการที่จะขัดอุปทานได้เนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่งานง่ายๆเลยนะ ยิ่งกับสนิมอีกนะ สนิมนี่ยังเอาน้ำยาล้างออกได้แต่อุปทานที่มันสิงอยู่ในใจแล้วมัน ถ้าไม่มีธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสั่งมาสอนแล้วเราไม่ปฏิบัติตามเนี่ยไม่มีทางที่จะขจัดได้เลยนะ แล้วพระองค์ท่านก็ไม่ได้ขจัดโดยตรงนะ ไม่ได้แทงตรงๆนะมันใช้วิธีนู้นวิธีนี้สารพัดวิธีเพื่อจะดับตรงนี้ให้ได้ ก่อนดับนั้นก็ให้ดับตัณหาก่อน อย่าทะยานอยากมากนักเลย แล้วจึงถ้าตัณหาดับอุปทานก็ดับเหมือนกันนั่นแหละ นั้นในคำสวดธรรมจักรก็มีบทนี้เหมือนกันนะ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านบรรลุธรรมนั้นเพราะท่าน ทุกข์มานานแล้วแล้วก็หาทางดับทุกข์มานานแล้ว จนกระทั่งยามที่หนึ่งได้ปุเพนิวาสานุสติญาณ ยามที่สองได้จุตูปปาตญาณยามที่สามได้อาสกญาณก็มี วิเคราะห์ได้ว่าที่ท่านมีความทุกข์นี้ท่านค้นพบว่าเพราะเป็นเพราะตัณหา กายทุกข์เรารู้อยู่แต่ที่ทุกข์ยิ่งกว่ากายนั่นคือตัณหาความทะยานอยาก ท่านรู้ นี่นะก็น่าจะพอจะน่าจะสิ้นสุดนะท่านก็ยังค้นต่อไปแล้วเหตุของการเกิดล่ะเกิดจากอะไรอีก ท่านก็ทะลุทะลวงไปเรื่อยนะจนกระทั่งถึงสุดท้ายคืออวิชชา อวิชชาที่แปลทั่วไปคือความโง่ความไม่รู้ แต่พระองค์ท่านก็วิเคราะห์ออกมาว่าอวิชชาที่ท่านรู้นั้นคือฉันทะความพอใจ ราคะเห็นว่าสวยงาม พอใจสิ่งที่สวยที่งามแค่นี้เองนะ เราแล้วว่าดีสวยงามเราชอบเราอยากได้ แต่พระองค์ท่านบอกไม่ดีมันเป็นเหตุของการเกิด นี่คือพระปัญญาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงรู้ละเอียดมากๆเลยนะ แต่เราไม่จำเป็นถึงขั้นของท่านหรอกแค่ ทำตามทางของท่านให้รู้เรื่องมรรคแปดพอแล้ว มีศีลสมาธิปัญญาพอแล้วนะ ถ้าเราส่งเรื่องนี้ไว้อยู่ยังไงก็ต้องได้บรรลุแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจประพฤติและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ท่านอบรมพร่ำสอนมา ระยะเวลาหลายปีด้วยความทุกข์ยากด้วยความลำบากนะ แล้วก็ ประการต่อมาก็คือว่า การทำงานในครั้งนี้ เมื่อกี้บอกว่าเกิดจากพื้นฐานของความเมตตาความรักกรุณาความสงสาร แล้วก็มีความเสียสละนะ เสียสละหลายอย่างนะ อย่างคุณขวัญเนี่ยเสียสละอะไรบ้างอ่ะก็หนึ่งค่าทำใบสีก็ต้องเสียสละเงินทองมาจ้างเขาทำเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็กระทงอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ไปแจกเงินนักเรียนอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวมีแจกพระอีกนะลืมแจกพระเนี่ย แจกยัง <laughs> ทวงแล้วทวงแล้วปีแล้วไม่ปีแล้วแจกมันต้องแจกด้วย เดี๋ยวเสียชื่อ ก็ให้พระแจกเองนี่ นะ นี่คือเกิดจากความเสียสละและความสละนี้จะเกิดมาได้ก็ด้วยความกตัญญู กตัญญูเกิดมาได้ก็เห็นด้วยความรักด้วยความ กรุณา แล้วก็เสียสละนี่แหละทำให้เกิดการกตัญญูกตัญญูรู้คุณ รู้คุณของกระผมของหลวงพี่มีไงบ้างไม่รู้เนี่ยต้องไปถามเขาเองแล้วกันนะ แต่ก็ส่งเคราะห์กันมายาวนานแล้วแหละนะตั้งแต่มิกกี้ยังเล็กๆเลย ยังกัดพี่ ไม่ปล่อยเลย <laughs> นี่คือการกตัญญูที่ขวัญเขาตั้งใจอย่างนั้นนะก็ขอขอบคุณ ท่านพระครู ปลัดสุวัฒนธรรมธิคุณเจ้าวาดและคุณขวัญมิตรธาด้วย และนอกจากนี้ยังมีหลายคณะนะที่ช่วย ในเรื่อง การวันนี้หลายๆอย่างด้วยกันนะ อย่างเช่นคณะของสามชัยเขตนะก็นำ อะไรนมสดนะนมสดมะพร้าวอ่อนเหรอพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนมาเลี้ยงครูนักเรียนในวาระวันเกิด หลวงพ่อด้วยนะ700กว่าถ้วยนะเหลือตั้งเยอะเนี่ย เป็นนักเรียนก็วันนี้ทุกทีไม่เคยไปหานะปีนี้ ว่างเลยไปเยี่ยมซะหน่อยนะ เห็นนักเรียนมีความเป็นระเบียบมากเลยเรียบร้อยนะ นั้นสมแล้วที่ ได้ธรรมะคำสอนของหลวงพ่อท่านอบรมมาให้บ่มซับ ซึมซับในจิตใจของเราให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ ผลของธรรมะนะ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นทำสมาธิกันผลของธรรมะทั้งนั้นแหละเรียนดีเรียนเก่งกันทั้งนั้นแหละนักเรียนเขาไม่รู้หรอก นะแต่ผลอันนี้ แล้วผลต่อมาอานิสงส์จากการช่วยงานวัดอีกก็ได้อานิสงส์ตรงนี้อีกนะ แล้วก็ได้ครูมาอบรมสั่งสอนเคี่ยวเข็นเอาจริงเอาจังอย่างนี้อีก ก็เพิ่งรู้วันนี้อีกว่านักเรียนสมัยนี้นะ3 เดือนกลับบ้านทีนึงเนี่ย โหยิ่งกว่าทหารอีกนะ ทหารยังกลับแต่ทุกอาทิตย์นะ โอ้โหเคี่ยวจังเลย เนี่ย นั่นถึงถือว่าโอ้โหที่นี่ เอาจริงเอาจังมากเหลือเกิน ก็ถือว่าดีนะ ก็บอกนักเรียนกันว่าที่เราต้องอดทนเนี่ยอดทนตรงนี้ดีฝึกไว้ อีกหน่อยออกไปโลกภายนอกมันยิ่งกว่านี้อีกที่ต้องอดทนยิ่งนี้อีกทุกข์ยิ่งนี้อีกฝึกไว้อย่างดีแล้วนะเราจะได้แข็งแกร่ง จะได้ไม่อ่อนแอท้อถอยท้อแท้ ถือว่าอบรมดีทนเอาหน่อยเถอะนะ6 ปีเองนะ ต่อไปเราจะเข้มแข็งแล้วก็ยืนด้วยลำแข้งตัวเองนะ การยืนลำแข้งตัวเองก็ตรงกับพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน นี่แหละอดทนนี่แหละคุณธรรมข้อนี้แหละนะ แล้วอยู่นี่ก็อยู่เฉยมาแล้วทำนู่นทำนี่เป็นสารพัดเป็นทุกอย่างเป็นหลายอย่าง เนี่ยทำให้เรามีความรู้ หลากหลายอยู่วัดนี้นะ เอาละสุดท้ายนี้ก็ ไม่มีสิ่งใดจะกล่าวอีกแล้วนะ ก็ขอกราบอาราธนาบารมี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ มีองค์สมเด็จองค์ปฐมเป็นประธาน พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์พระ อรหันต์ทั้งหลายพรหมและเทวดาทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมา มีหลวงปู่ปานวัดบางนมโคพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุง อดีตเจ้าวาดทุกพระองค์มีหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่จันทร์หลวงปู่เล่งหลวงปู่ไล้หลวงปู่ขนมจีน ตลอดทั้ง ท่านเจ้าคุณพระราชมหาโกศล ท่านปู่สามีพรหมท่านท้าวปากาพรหมท่านท้าวมหาชมพูท่านปู่ท่านย่าท่านพ่อท่านแม่ ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่พร้อมอินตกะและบริวาร ได้โปรดเมตตาประทานพรให้กับ พระครูสมุพิชิตทิตวิโร ท่านพระครูบัตรสุวัฒนรัตนคุณเจ้าวาด คุณยารักษิทาและก็ญาติโยมทุกท่านนักเรียนทุกคนจะมีความสุขจะมีความเจริญจะมีความคล่องตัวนะ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดอันทำที่ถูกที่ชอบที่ควรที่เหมาะสม ขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จปรารถนาทุกๆประการทุกท่านทุกองค์เทอญ
สาธุ